ลงทะเบียนเรียนให้ลูก ให้ลูกชาย สิปลุกเลาหม้องประมาณสามโมง ตอนดึกเดะนี่ ตอนค่ำเดะนี่ ลุ้นนำกันเด้อ นี่ลิงเราออกไปตั้งแต่เช้า เดี๋ยวมาโรงเรียนว่ะ สบายดี ตอนนี้ก็เป็นเวลาหม้องประมาณสองโมง มื้อนี้แม่นมื้อวันที่สองเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสามเนาะ เพราะว่านั้นมื้อนี้หั้นสิให้อ้ายหลิงไปต่อคิว ลงทะเบียนเรียนให้ลูก ให้ลูกชาย ตั้งแต่สิปลุกเลาหม้องประมาณสามโมง แล้วสิให้เลาไปหม้องประมาณสี่โมง ตอนนี้ประมาณสองโมง สองโมงปลายละ ตอนดึกเดะนี่ ตอนค่ำเดะนี่ ไปต่อคิวตั้งแต่เช้าพู้นน่ะ ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่ไก่ยังบ่ขัน บ่รู้ว่าสิได้บ่ เพราะว่านั้นเขาเจ้ารับแต่หนึ่งร้อยคน แล้วก็บ่รู้ว่านั้นเขาเจ้าสิอั่น บ่แน่ใจหั้นนะว่านั้นเขาเจ้ารับมื้อนี้หรือบ่หั้นนะ ย้านแม่นเดือนเก้าบ่อิหยังนี่แหละ เดี๋ยวท่า ท่าเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด สิได้เข้าบ่หรือว่าสิเป็นแนวใด เพราะว่าจุดประสงค์ของเราหั้นอยากให้เข้าโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวเท่านั้นหั้นนะ บ่อยากให้เข้าโรงเรียนอื่น อยากให้เข้าโรงเรียนเดียว เดี๋ยวเราสิมาบอกว่าโรงเรียนหยัง ให้เลาได้ไปฮอดโรงเรียนก่อน เป็นแนวใด ท่าเบิ่ง ท่าลุ้นนำกันเด้อ ฟ้ายังมืดอยู่ หาก็สองโมงตอนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณสามโมง บิวยังนอนอยู่ นี่ลิงเราออกไปตั้งแต่เช้า
บรรยากาศโรงเรียนລຽວໂຕວ ຖ້າຄິວ
บิว บิวมาโรงเรียนว่ะ ยืนท่า ยืนท่าคิว ได้คิวที่ห้า เอาน้ำหวานมานำ มาซื้อขนม ใส่บิว อยากได้อันนั้น รถของเล่นนะบิว หวาน ซื้อรถ ใส่บิว เอาให้ คนร้ายหลาย อยู่นู่น ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูก
เอามาไว้บิวไว้บิว
เอามาเรียนพี่นะ นี่เขานั่งอยู่ในโรงเรียน เดี๋ยวโตกับน้ำหวาน โอ้เพิ่นยืนต่อคิวอยู่พู้น โดยโดยเนาะ โดย คนหลายเนาะ ลูกต้องได้มาเข้าโรงเรียนเด้ห้าโมง กำลัง ฮอดคิวแล้วก็เข้ากวดเอกสาร บ่รู้ว่าสิผ่านบ่ ได้บ่ ไปกลับบ้านไปลูก กลับบ้านเร็วๆ
กลับบ้านไปเล่นอยู่บ้านไป
มาเฮียนโรงเรียนจีน ไปเตอปู่เว้าซอย แต่ว่าสิได้เข้าโรงเรียนอยู่ว่ะ อยู่กลับบ้าน ไปบ้าน ได้เข้าแล้ว หลังจากกลับจากโรงเรียน เหลียวโตกะ ยางรถรั่ว ซอกบ่อนจอดรถ ออกบ้านไปแต่เช้า อันเดี๋ยวนี้ก็หมอประมาณสิบโมงเขาสิมาจื้อนั่นขาไก่ ให้บิวแล้วก็ให้น้ำหวานเนาะเพราะว่าพากันบ่ได้กินข้าวฟ้าวออกไปแฮง ฟ้าวไปแฮง ข้าวยังบ่ทันได้กิน พอดีอัน พอดีอันนั้นลงทะเบียนแล้วแล้วกัน ไอ้ลิงก็ไปเรียกเราเลยเขาก็กลับ กลับมาบ้าน น้ำหวานก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนแต่สวยแม่เสียนไปส่ง ไปโรงเรียน ทอดขาไก่ให้ลูกเพิ่น กินขาไก่ กินกับข้าวเหนียว ยังร้อนอยู่ ไปใส่เกือบแล้วก็ไปส่งน้ำหวานไปโรงเรียนไป ไปส่งน้ำหวาน ส่งน้ำหวานไปโรงเรียนเปิ่น หลังจากไปส่งน้ำหวานมาบิวก็นอน บิวนอนมาเลยขี่รถมาบิวก็นอน อันไอ้ลิงหัน ออกบ้านไปตั้งแต่สามโมงเช้า ไปฮอดพุ่นก็มองประมาณสามโมงครึ่ง สี่โมงยืนท่าอยู่หัน ได้อันนั้นรายชื่อผู้ที่ห้า จนฮอดเจ็ดโมงเช้า แล้วเพิ่นโทรมาโทรมาบอกให้อันเอาบิว เอาบิวออกไป แล้วพอดีอันเนี่ยพากันนอนอยู่ เจ็ดโมงยังนอนอยู่ แล้วก็เนี่ย เปลี่ยนเครื่องอาบน้ำ พาบิวออกไป ไปฮอดพุ่นมองประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงหันแม่นั่น โรงเรียนเริ่มเปิด สมัคร เปิดรับ ปีนี้เขาเจ้ารับแต่ร้อยหาร้อยซาว เพราะว่าอันนี้บิวก็ หากะฮอดสามปี จุดประสงค์อยากให้บิวเข้าหันแม่นั่น อยากให้หนึ่งอยากให้บิวได้ภาษาจีน เป็นหลักๆเลย เพราะว่านั่นโรงเรียนนี้เขาเจ้าจะเน้นเป็นภาษาจีน ภาษาจีนมองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละ ภาษาลาวสาวเปอร์เซ็นต์บ่หรือว่าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ค่าที่ว่ารู้มาหั้นนะ แล้วก็ ค่าเรียนก็บ่แพงปานใด แต่ว่ากฎระเบียบเขาเจ้า อั่น กำหนดให้เด็กสามปี รับแต่สามปีขึ้นไปจั่งซี้นะ รับแต่สามปี สองปีก็บ่รับ สี่ปีก็บ่รับ รับแต่สามปีอย่างเดียว รับสามปีแล้วก็เรียนยาวเลย อ่า สรุปแล้วก็บิวก็คือได้เข้าเรียนเนาะ ได้เข้าเรียนแล้วก็ได้ลงทะเบียนจ่ายเงิน แล้วก็รอท่าเดือนเก้า เดือนเก้าโรงเรียนเปิดแล้วก็ได้เข้าเรียนเดือนเก้าพู้นแหละ ค่าเรียนหั้นเริ่มต้นหั้นได้เสียอยู่เจ็ดแสนต่อเดือน ดีใจเดะ ดีใจลูกได้เข้าโรงเรียนนี้ จิตใจหลักๆหั้นอยากให้เข้าโรงเรียนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าบ่ได้เข้าก็ ก็คือสิเสียความตั้งใจ เสียความคาดหวัง อันนี้ได้เข้าแล้วก็ดีใจ ดีใจหลาย ดีใจแทนลูกหั้นแหละ พ่อแม่ก็ดีใจ ดีใจแรง หลังจากนี้ก็มีแต่หน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องส่งเสริมลูกให้ได้ร่ำได้เรียนจนถึงที่สุดหั้นแหละ มันคือหน้าที่ของพ่อของแม่ คลิปนี้โบอิ้งก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปโอ้ลมกันได้เด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.